อันนี้ตัว L อันนี้ด้านซ้าย อันนี้ตัว R ด้านขวา วิธีการใส่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ อืม นี่ยึดนี้ นี่นะคะ หมุนอย่างนี้นะคะลูกค้าขา เห็นไหม อันนี้จะเป็นตัวที่ม้วนโลก็คือเอาใส่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ตรงที่เป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้นะ เอาใส่ฝั่งซ้ายอย่างนี้ เออ เอาใส่ฝั่งซ้ายก็คือตรงนี้ อันนี้ที่มันเป็นแบบนี้ เขาจะมาใส่ด้านจับอย่างนี้ เอาใส่ฝั่งขวา อันนี้จะเป็นตัวแกนม้วนโลใสฉีดน้ำนะคะ เอามาใส่ตรงร่องตรงนี้ เห็นปะเห็นปะอย่างนี้ ก็ยัดใส่เลย นี่ด้วย แล้วก็ใส่อย่างนี้ทั้งสองอันเลยนะคะ แล้วก็ดันให้มันแน่นๆ แค่นั้น อันนี้เป็นตัวด้ามจับนะคะ ใส่ตรงนี้ เห็นปะตรงรูตรงนี้ ใส่ไป แค่นี้ อันนี้ อันนี้ต่อไปจะใส่ตรงนี้นะคะ นี่ด้วยการเอาน็อตตัวพวกนี้มาใส่ด้านข้างได้เลย
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้หมุนย้อนกลับ สอง กดลงหมุนหนึ่ง ใส่อันนี้ กดลงหมุน อันนี้มาใส่ กดลง กดลง แล้วก็หมุน อันนี้เอาเทปพันเกลียวมาหมุนกับตัวข้อต่อสองทางที่ให้ไปนะคะ นี่ เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วซึมออกนะคะ วิธีการใส่ตัวข้อต่อสองทางนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ไอตัวที่เป็นเกลียวเป็นหกเหลี่ยมตัวนี้นะคะ จะยัดเข้าใส่ตรงนี้นะ เห็นปะมันจะเป็นร่องหกเหลี่ยมพอดี นี่ เอาใส่ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ให้ใช้ตัวประแจนะคะ ล็อกทั้งสองตรงนี้ไว้ ตรงนี้ไม่ต้องหมุนเข้ากับตัวสีทองนะนี่ ใช้ตัวนี้ล็อกจับไว้นะคะ ล็อกจับตัวนี้ไว้แล้วก็หมุนตัวสีทองเข้ากับตัวสายนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ตัวเทปพันเกลียวตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะเอาสายสั้นตัวนี้มาใส่ตรงด้านนี้นะคะใส่เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้ประแจนะคะ หมุนตัวนี้ให้มันแน่นนะคะ นี่ แล้วก็ลูดตัวสายขึ้น อันนี้วิธีการใส่กระบอกฉีดโฟมนะคะ ใส่ O-ring ที่เขาแถมใส่ยางวงในนี้นะ มันคือ O-ring มันไม่ใช่ยางวงนะลูกค้าเนี่ยแล้วก็เสียบเข้าไป ตรงตัวปลายปืนนั่นเลย แค่นี้ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ